สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิว Osram CVI Advanced นะครับ Easy นะครับ แสงระดับไหนนะครับ วันนี้อยู่ที่ผาชนะไดนะครับ อุบลราชธานี ตะวันขึ้นก่อนใครในโลกในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกัน มืดๆอย่างนี้เลย มืดเลยนะ ครับ Osram CVI ตัวล่าสุดนะครับผม ใหม่ล่าสุดเลย 58 วัตต์นะครับ ตัวนี้ไฟต่ำ58 วัตต์ โอ้โหเหลือเฟือ ทดสอบแล้วนะครับ ระยะไกล ระยะไกลมากนะครับ ระยะไกลจริงๆเลย แสงคมมาก วันนี้มาเข้าแคมป์กัน พอดีติดรถมาครับแสง ตรงท้องดีมากนะครับ ตรงท้อง ลงพื้นนะ เนี่ยพื้นตรงหน้าเนี่ยเด่นมากครับตรงนี้ เด่นมากเลยตรงนี้ ทำให้หน้ารถของเรามองชัดขึ้นเวลาใช้งานนะ แสงคมใช้ได้เลยพุ่งไกล โอ้ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ย ไปไหนมาไหนกับเมีย โอ้สุดชื่นเจ้าเลย ไปไหนมาไหนนี่ขับสบายนะครับกลางคืน อยู่ทดสอบที่ผาชนะไดอุบลราชธานีนะครับ ที่ที่ตะวันขึ้น ที่แรกของประเทศไทย เดี๋ยวไฟสูงนะครับ ไกลมากนะ ดูเอา ไกลมาก ดูได้เลยนะ อ่ะโอเคครับ